สืบต่อเนื่องมาจากสมัยสุโขทัยแล้วพม่ามาตีกรุงศรีอยุธยา หลังจากนั้นก็เกิดเป็นกรุงธนบุรี แล้วก็กรุงรัตนโกสินทร์ตามลำดับ แต่พอเรามาอยุธยาในครั้งนี้ ด้วยโครงการของกองทัพอากาศทำให้เราทราบว่าราชอาณาจักรอยุธยานั้นจริงๆแล้วเป็นราชอาณาจักรที่เป็นนานาประเทศรู้จักอโยธยา ซึ่งเป็นครั้งแรกของประเทศไทยในครั้งนั้นนะครับอโยธยามีเศรษฐกิจเป็นอันดับสองของเอเชียรองมาจากประเทศจีนทำให้เราทราบว่าอโยธยามีระบบการวางผังเมืองที่ดีที่สุดในเอเชีย มีระบบเศรษฐกิจที่มีความมั่งคั่ง มั่นคงและก็ยั่งยืนถึง สี่ร้อยสิบเจ็ด ปีทำให้เราทราบว่าพระมหากษัตริย์ในสมัยกรุงอยุธยาทรงดูแลพี่น้องชาวมุสลิม ทรงดูแลพี่น้องชาวคริสต์ทรงดูแลพี่น้องชาวนานาชาติ เพียงแค่นั้นไม่ยังรับเอาพี่น้องชาวมุสลิม พี่น้องชาวคริสต์พี่น้องชาวฮินดูมารับราชการ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เห็นได้ยากในโลกของเรา มีไม่กี่ประเทศที่ทำเช่นนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือประเทศไทย ซึ่งกระผมมีความปลาบปลื้มและก็มีความภูมิใจเป็นอย่างยิ่งที่สถาบันพระมหากษัตริย์ท่านทรงดูแลพี่น้องชาวมุสลิมที่มีความเท่าเทียมกันของของของประเทศครับผมในฐานะของพี่น้องชาวมุสลิม มีความภาคภูมิใจและก็มีความปลื้มปิติเป็นอย่างยิ่งคำเดียวที่อยากจะพูดครับ ขอขอบคุณโครงการของของกองทัพอากาศในครั้งนี้ ขอขอบคุณด้วยหัวใจครับ ขอบคุณครับ
ใต้ฟ้าเดียวกัน